เคยเห็นไหมครับ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาตัวธรรมดาและตัวพิเศษ แต่ไม่ไม่เกินหลัก หนึ่งหมื่น กิโล วันนี้ขอนำเสนอ Isuzu ตัวเตี้ย สอง คันนี้ฮะ เรามี หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบรถปี ยี่สิบสาม ไมล์ หกพัน โลเกียร์ออโต้ครับ ถูกกว่าป้ายแดงโคตรเยอะ ใหม่และดีมีอยู่จริง เอาแบบประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดง เทียบกันให้เห็นเห็นเลย ทำให้เห็นได้จริงๆ มาดูคลิปนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ สี่ ประตูตัวเตี้ย X-Series หนึ่งจุดเก้า เหมือนกัน เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ ถ้าเกิดตัวนี้เปรียบเทียบจำกันได้แบบแม่นๆเลย ป้ายแดง แปดแสนสองหมื่น นะครับ แต่เดี๋ยวสำหรับ สอง คันนี้เราจะขายเท่าไหร่จะให้ดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูตัวเลขใหม่ X Series แต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในเดิม ดำแดงเดิม สีขาวเดิม พวงมาลัย multi-option ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติทั้งหมด เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างเราลองดูเนี่ยมันเป็นตัวอีกหนึ่งรุ่นที่ใครๆหากันอยู่เยอะ เก้าพัน โลฮะสำหรับตัว X Series คันนี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้น้อยกว่านี้ต้องไปตัวเทาแลมโบ เพราะว่าคันนั้นเพียงแค่ หกพัน กับอีก สี่สิบแปด โลนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดกันแบบตามหลักตามตรงแล้ว สอง คันนี้ไม่มีคันไหนเลยที่เลขไมล์เกิน หนึ่งหมื่น โล คราวนี้ในเรื่องของตัวราคากันแล้วครับ X Series คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เอาไปในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดอยากได้ สี่ ประตูที่เป็นแบบเกียร์ออโต้ สีเทาแลมโบปี ยี่สิบสาม คันนี้ ไมล์ หกพัน โลนะ เอาไปในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เพราะนั้น สอง คันนี้ราคาเท่ากันนะ ให้จองคันละร้อยเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจนะฮะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลย เบอร์เดิม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ สอง คันเท่านั้น มาอีกไม่รู้ว่าจะน้อยแบบนี้หรือเปล่า เพราะนั้นตรงนี้คือสิทธิ์ในการจองในการจัดไฟแนนซ์โดยอันดับลำดับแรกๆ เพราะนั้นไม่ควรพลาดกับรถสวยไมล์น้อยแบบนี้ รีบติดต่อโทรมาได้เลยนะครับ